นี่จะเป็น โอ้ดูมีกระทงลอยด้วย ที่นี่เขาจะจัดลอยกระทงดิจิตอลนะครับเนี่ย
ไม่ต้อนหรอกครับ อันนี้คือลอย
โอ้โหนี่
พี่ตีผ้าสวยจัง
ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน
นี่
รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา
ถามได้นะคะยี่สิบจ้า
นี่อาหารอินเดีย เนี่ยวันหลังก็มากินอาหารอินเดีย ผมว่าอร่อยมากเลย อินเดียฟู้ด น่าจะมาจากรัฐปัญจาบ โอ้ยโทษ
ทำงานทำงาน ตูด้วยเลย
แปดสิบบาทค่ะ สวยนะ แปดสิบ แต่วันหลังเราทำเล็กๆแค่นี้ก็พอ
โอ้ มาม่า
อาหารอินเดีย
ใช่ใช่ใช่ เอามา
ดูปลาหมึกดิ
สุกก็ยังอ่ะ สุกก็ยังครับยังหายยัง
เดี๋ยวได้แล้วครับ ประมาณห้านาทีครับ
ห้านาที อีกห้านาที
ถ้วยถ้วยละร้อยครับ
โอ้
ถ้วยเล็กหมดมีแต่ถ้วยใหญ่ครับตอนนี้
ตรงนี้เป็นที่นั่งทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ายืนเนี่ยรอให้กิจกรรมไปให้เสร็จก่อนได้ไหมคะ ไม่งั้นจะผิด
ได้เดียว
ปล่อยเหรอ ไม่นั่งนะ แน่นไหม ไม่แน่นไม่นั่งของคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราจะไม่ปล่อยคิวยืนแล้วเราก็ไปแล้วก็มายืนต่อแถว คุณโยกมีเดิน
อย่าออกสื่อ มาแรกๆก็อย่างเงี้ยยิ้มอารอผ่านไปสักห้าปีดิ
อะไรคะ นั่งหนึ่งเหรอ อ๋อเขามาสอง
มาสองคนอย่าเรียกได้ไหมนั่นหนึ่งอะ
นี่ไง นี่ตอนนี้จังหวะนี้ใครโสดแล้วมาหนึ่งคนมีที่นั่งนะ เออ เอาดิ มีนะ ไม่มี
แต่ข้างๆเข้ามาเป็นคู่นะ จะว่าไปด้วยจ๋าไปด้วย
ทนไหว จะทนไหวก็เอาสิ
กระทงกระทงเป็นสีดำเลยอะ แต่แต่แกปล่อยไปได้เลยเธอไปสามร้อยหกสิบองศาไหมสนุกนะ
ถ่ายรูปก่อนไหม
ฉันไปเล่นมาแล้ว
เออ ไปถ่ายรูปก่อน
นี่ฉันฉันฉันสบายระบายเสร็จใช่ไหม
คุณเห็นไหมที่ยืนอยู่อ่ะแถวสแกน
กล้องก็มาสามร้อยหกสิบดิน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 ไปอย่างเงี้ย
ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะแถวสแกน เดี๋ยวรอปล่อยแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเซตใหม่เพิ่ง ก็ต้องรอไงนี่ไง
สวยๆแล้วรอไปก่อนนะ
ยิ่งสวยก็ยิ่งให้รอนาน
แกล้งแกล้งลืมด้วย
ใช่แกล้งเป็นคนเป็นคนขี้แกล้งแล้วแกล้งลืมด้วย
ไม่เป็นคนขี้จ๋าไม่เป็นคนแกล้ง สวยได้ไม่ได้เขา
เออ
ยังไม่เห็นฉันมาเปล่าๆเลยนะ
เออ ก็แบบนี้แหละ
อะไร
ให้เขาเข้าแถวรอที่ไหนรอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเรียก
นี่ สามหลายรอบเข้าไปเลยไป
นี่นี่เห็นเห็นพี่เสื้อเห็นเห็นคนเสื้อสีชมพูไหมคะ
อะไรนะ
ชุด
โอ้โหจะดูเต็มเลยชี้พิกัดดี
ต้องไปแถวให้เลยที่ว่าอย่างเงี้ย ว่างสองค่ะ
มานี่มานี่คนสวยมานี่
เออพี่ตรงนู้นเลยนะ
เธอสแกนโทษนะคะ
ครอบครัวใช่ไหม ครอบครัวสามนะคะ เด็กน้อยหนึ่ง
รู้แล้วเดี๋ยวพาไป
โอเค
ทะเลาะกันเองอะ
เอาพาสาวๆไปก่อนพาสาวๆไปก่อนหนึ่งเหรอเขามาสองอย่าเรียกหนึ่งไม่ได้ต้องเรียกคู่ เออคู่คู่คู่อันนี้เอาคู่อันนี้ เลือกรูปได้เลยค่ะ
ข้าวดีใครที่วาดรูปมาแล้วใช่ไหมคะ
ยังไง ค่ะ
วาดรูปมาแล้วหยุดแป๊บนึงนะคุณเอกวาดรูปมาแล้วแล้วก็ใช้ iPad ของตัวเองสามารถเข้าเครื่องได้ เลย
ตรงมุมมุมโต๊ะที่สองขวามือค่ะ
อ่ะถ้า โอเค
รอแป๊บนึงนะคะ
คุณเอกแป๊บหนึ่งค่ะขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตใครที่มีไฟล์ในมือถือ
น้ำหมดแล้วอะน้ำหมดมาก เดี๋ยวขออนุญาตเบรกตรงนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งหยิบนะคะเดี๋ยวขอรันอีกหนึ่งแถวก่อนนะคะเดี๋ยวรอคิวก่อนนะเดี๋ยวขอรัน
นี่ทำอะไรอยู่คะ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอสามร้อยหกสิบองศา อ๋อเอาโทรศัพท์เราถ่ายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอาโทรศัพท์มาถ่าย
โอ้เยี่ยมมากเลย
เดียวไปแล้วไปคนเดียวไปแล้ว
คนเดียวนั่นเลยค่ะ
เดี๋ยวรอตรงนี้ค่ะรอตรงนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแถวมันจะกลายเป็นสองแถวอีกนะคะเดี๋ยวขอแค่แถวเดียวก่อน
เอาดอกสีอะไรดี เอาสีอะไรก็ตามใจชอบเลยนะเพื่อนๆนะ
เอ่อถ้ากระดาษต้องเดินทางเข้าเราไป
แม่
ทำสีเอาเหน็บหูหน่อย
ต่อแถวนู้นเลยค่ะทางนี้คือทางออก
เหน็บหูให้มันดูดี
แม
ดูเป็น
่
เอาไปทางนี้กันค่ะได้
ศิลปินเออ
นี่กระทงดิจิตอลนะครับเนี่ย
ถึงแล้ว แล้วก็ไปต่อแถวเลยค่ะ
ระบายสีให้สวยที่สุดในชีวิตเลยเนี่ย
อันนี้เอียงหน่อยเอียงเอียงหน่อยเอียงอ่ะ
ยืนหนึ่งนั่งหนึ่งค่ะ
ท่าระบายท่าระบายทำท่าระบายไป
ได้ไหมคะเขาอยากได้นั่งนั่งสองนั่งสอง
รอสักครู่ถ่ายรูปกำลังเสร็จค่ะ
มันต้องมีศิลปะนะครับเพื่อนๆนะ
อ่านั่งสองใช่ไหม
นี่ครับ
เอียงนะ
โอ้ยนิดหน่อยลัดดาวันลัดดาวันครับ
สับขาค่ะเร็วๆสับขาสับขาสับขา
นิดหน่อยครับ
แก
เนี่ยบางแสนได้ไหมอ่ะ
ไหนล่ะเรียกเขามา
ไปแล้วไงเขาเดินไปแล้ว ด้านนี้ยืนไหวไหมคะหรือนั่ง อี
นั่นไง
ค่ะ
มาเดียวที่ว่าหนึ่ง
ค่ะ ใครจะยืนระบายยืนระบายตามที่ว่างที่โต๊ะที่มีได้เลยนะคะถ้าใครสนใจอยากจะยืนนะแต่ถ้าเกิดใครจะนั่งรอคิวนะคะ
มันจะสวยเล็กน้อยนะครับ <laughs> นั่นไง เป็นไงครับ
กันอีกค่ะเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
นั่งสองค่ะมา
ค่ะนั่งสองวิ่งไปค่ะด้านนี้หยิบหยิบหยิบรูปค่ะเลือกรูปเดี๋ยวรอหยิบรูปนะคะรอคิวนั่งต้องรอนะคะ
เร็ว นั่งสองค่ะ ใครอยากจะนั่งนั่งคู่ก็
รอคิวนั่งต้องรอนะคะ
รอเลยค่ะ
ชึบโอ้โหระบายสีเสร็จแล้ว สวยเวอร์เลยนี่เป็น โอ้โหสีหลากสีมากเลย
เหลืองนี่ ครีมนี่ ติดอยู่
ได้ไหมจาก iPad นะคะสี่ที่ไปสองค่ะเดินไปสองค่ะ ตอนนี้
วะแม่พระคงคาหน้า
ที่เดินไปคือไป รูปแล้วยืนรอนิ่งๆตรงนี้เลยนะคะพี่ว่าไงคะ ระบายสีแล้วไปตรงสแกนได้เลยค่ะ ระบายแล้วเดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วระบายสีมีไฟเรียบร้อยแล้วมันสามารถส่งผ่าน AirDrop ได้เลยนะคะ มันก็เลยจะสะดวกนิดนึงเนาะสี่คนครบหรือยังคะ ค่ะ
ไป
ได้ไหมส่งไปอีกสองค่ะ
ให้แม่เลย
ไปค่ะ รอนิดนึงค่ะ ระบายในไฟล์อ่ะ
นี่มีโรตีด้วย เอาไหม
ของกินเยอะค่ะ
เออ
ค่ะ เรารู้ว่าทุกคนแข็งแกร่งใช่ค่ะ ทุกคน สู้ค่ะ
เนี่ยที่มันดังๆพี่ตีไอศครีมผักชีอ่ะ
เอาไหม ไอศกรีมตาแมว
ไข่ผักชีอ่ะ
สแกนหรือยัง save หรือยังคะแล้วก็ต้องระบายสีอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่งั้นก็ต้องระบายเป็นสีไม้ ตอนนี้ที่ให้เดินเข้าไปที่เป็น iPhone กับ iPad คือการระบายสีแล้วก็ save ไฟล์เรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวก็คือส่งผ่าน AirDrop อย่างเดียวเลยนะคะ เลยให้เข้าไปได้นะคะแต่ จะไปถึงวัดอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตทยอยทยอยเลยนะคะหกคนเดินเลือกรูปแล้วก็เดินเลยค่ะ อันนี้ไฟล์ AirDrop เดินเข้าไปได้เลยค่ะ ไฟล์ iPhone iPad นะคะ ส่งผ่าน AirDrop เข้าไปข้างในได้เลยนะคะ ว่างสองหยิบรูปแล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย ระบายสีแล้วไปสแกนระบายเฉพาะในกรอบรูปนะคะ ตรงที่มุมดำๆสี่มุมตรงนั้นระบายไม่ได้เพราะเราต้องสแกนนะคะ แล้วรอดูกระทงผ่านสายน้ำของคุณนะคะ ผ่าน mapping ได้เลยนะคะ
มีห้าแบบค่ะเลือกได้เลยจ้า
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านนี้รอแป๊บหนึ่งไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาด้วยกันปะมาด้วยกันปล่อยเลยค่ะอ่ะเลือกรูปเลยค่ะ
ไหน มันใช่ไหม
มาใหม่ต่อแถวนะคะ แถวอยู่นู่นเลยค่ะ นู่นจริงๆนะ
มันน่าจะไปหรือยังเนี่ย เฮ้ย นี่ของเราแน่เลย นี่ไงนั่นหายไปแล้ว
สี่ท่านเดินไปเลยค่ะ ด้านในค่ะ เลือกรูปกระทงแล้วก็ไปได้เลย มีมาแล้วเดินเข้าไปข้างในค่ะ ระบายสีแล้วมีไฟล์ AirDrop ส่งผ่าน AirDrop นะคะ ไฟล์ใน iPhone iPad
หัวใจกันหน่อยแล้ว นี่ love love เลย โอ้โห ประทับใจแทนจริงๆ นี่
เขามีแฟนคลับมาให้กำลังใจอย่าง
นี่ บนเวทีได้ยิ้มจนแก้มปริแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับผม